ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ร่วมสนทนาพูดคุยกับพระอาจารย์นะคะ เกี่ยวกับประเด็นหลักสำคัญในส่วนของการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ของชาวพุทธนั่นก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้พระอาจารย์นะคะ ก็ได้บอกไปว่าปีนี้เนี่ยเราก็จะจัดวิสาขบูชาโลกกันที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งแน่นอนว่า จูงใจที่สุดหรือว่าหัวข้อหลักสำคัญที่สุดที่เวียดนามใช้เนี่ยก็คือการสร้างสันติภาพ สร้างความเท่าเทียมกัน แล้วก็ลดความขัดแย้งหรือว่าลดความรุนแรงนะคะซึ่งก็ถ้าจะมองไปโยงกับภูมิภาคในอาเซียนเหมือนกันที่หลายคนก็ต้องการสันติภาพ แล้วก็ต้องการความสงบสุขนะคะพระอาจารย์
เวียดนามและคณะกรรมการเองก็เห็นว่า สิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้คือความขัดแย้งของผู้คน
ค่ะ
ถ้าประเทศไหนถ้าบ้านไหนถ้าประชาคมไหนมีความขัดแย้งกันเนี่ยบ้านเมืองไม่อยู่เป็นสุขและการพัฒนาเดินหน้าไม่ได้
ค่ะ
หัวข้อใหญ่ของเวียดนามนี่คือต้องการที่จะให้การพัฒนาในแนวทางที่ UN วางไว้เนี่ยอาศัยหลักธรรมทางศาสนาเป็นตัวชี้นำเป็นตัวเดินควบคู่กันไปกับการพัฒนา
ค่ะ
นี่เรื่องหนึ่งนะเรื่องที่สองก็เห็นว่าในภูมิภาคเนี่ยในหลายประเทศมีความขัดแย้งชัดเจนที่สุดเวลานี้คือประเทศไทยมีความขัดแย้งและความขัดแย้งนั้นเนี่ยมันมีทางออกไหมและหลักธรรมทางพุทธศาสนาพูดไว้อย่างไรอย่างน้อยเวียดนามก็ต้องพูดถึงความเมตตากรุณาที่เรียกว่าพรหมวิหารธรรมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอย่างน้อยก็มีสารานิยธรรมคือเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม
ค่ะ
สาธารณโภคีทิฏฐิสามัญญตา ศีลสามัญญตาคือการปฏิบัติตามกฎหมายที่เท่าเทียมกันการแสดงออกทางกฎหมายที่เท่าเทียมกัน
ค่ะ
การแบ่งปันสิ่งของที่มันเสมอภาคกันก็คือความยุติธรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยเวียดนามเองก็ต้องการอยากสะท้อนให้เห็นว่า คำว่าเวียดนามที่อาตมาพูดถึงหมายถึงคณะกรรมการนี้นะ
ค่ะ
ก็ต้องการสะท้อนให้เห็นว่าบ้านเมืองเนี่ย มันจะอยู่ร่มเย็นมันจะอยู่สันติสุขต้องอาศัยหลักธรรมทางพุทธศาสนา หลักธรรมทางพุทธศาสนาที่สำคัญคือจะต้องสอนตัวเองก่อนสอนจิตใจของตัวเองก่อน
ค่ะ
เริ่มปฏิรูปจากตัวเองเริ่มพัฒนาจากตัวเองแล้วก็ค่อยๆขยายไปถึงคนอื่น
ค่ะ
เพราะถ้าเราจะมารวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนในวันนี้และบางประเทศ บางกลุ่มยังมีความขัดแย้งกันอยู่ ประชาคมนี้ย่อมเดินได้ไม่เต็มที่ไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ทำอย่างไรจึงจะให้มีความ ยุติธรรมในสังคมทำอย่างไรสังคมจึงจะเมตตากรุณาต่อกันอันนี้เป็นสิ่งสำคัญและหลักธรรมทางพุทธศาสนาก็เน้นและสอนเรื่องนี้และเราอยู่ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยในภูมิภาค
ค่ะ ค่ะ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยส่วนใหญ่ที่อาตมาพูดเมื่อตอนต้นว่าก็นับถือพระพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ
พระพุทธศาสนาเนี่ยคำสอนทางพุทธศาสนาต้องเข้าไปสู่จิตใจของผู้คนเหล่านั้น ความเห็นแก่ตัว ความโลภความโกรธความหลงต้องลดลง
ค่ะ
และเห็นแก่ชาติเห็นแก่บ้านเมืองเอาวันสำคัญที่สุดเวลานี้คือวันวิสาขบูชาซึ่งระดับโลกจัดที่เวียดนามเมืองไทยจัดที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคือวันที่ 12 พฤษภา
ค่ะ
ก็จัดใหญ่ระดับโลกเพียงแต่จัดวันเดียวก็จะมีนักปราชญ์ผู้นำทางศาสนาสังฆราชมหานายกะจากทั่วโลกมาแสดงปาฐกถาอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
คนไทยเองก็ควรสะท้อนนะควรสะท้อนว่า
ค่ะ
พุทธศาสนาเนี่ยเป็นของคำสอนทางพุทธศาสนาเป็นของที่ล้ำค่าแล้วมันมีอยู่ ในสังคมไทยมานมนานวันนี้เราควรจะออกจากความขัดแย้งร่วมกันเราควรจะหันหลังให้ความขัดแย้งแล้วเราควรจะรณรงค์ให้การขัดแย้งเป็นศูนย์และก็นำไปสู่ความรักความสมัครสมานความสามัคคีให้บ้านเมืองสงบสุขผู้น้อยก็ให้มีความสามัคคีต่อกัน
ค่ะ
ผู้ใหญ่ให้เอ็นดูต่อทุกคนไม่เลือกกลุ่มไม่เลือกสี
ค่ะ
ถ้าผู้ใหญ่เอ็นดูทุกคนไม่เลือกกลุ่มไม่เลือกสีผู้น้อยก็ไม่ระรานผู้ใหญ่บ้านเราก็อยู่สงบสุข
ค่ะ ค่ะนะคะผู้น้อยก็เคารพผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เมตตาผู้น้อยสังคมมันจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะคะทีนี้ค่ะในส่วนของการจัดงานค่ะพระอาจารย์นมัสการถามถึงการจัดงานวันวิสาขบูชาโลกที่จัดขึ้นที่เวียดนามค่ะ
เชิญพร เชิญพร เชิญพร
ค่ะ
ที่เวียดนามนี่จัดวันที่ 8 พฤษภาคมถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนี้
ค่ะก็หลายวันเหมือนกันนะคะ
3 วัน
ค่ะ
พอ 4 วันเต็มๆแหละเขาจัดแล้วออกพอจากไปเวียดนามมาก็มาต่อเราวันที่ 12ที่เวียดนาม
ค่ะ ค่ะ
8 ถึง 10 ของเรา 12 แต่ที่ท้องสนามหลวงนั้นจัดยาวนานอย่างที่มาบอกตั้งแต่เบื้องต้น
ค่ะ
จนถึงเวียนเทียนในวันวิสาขบูชาวันที่
ค่ะ
13 แล้วก็ส่วนที่มหาจุฬาเนี่ยจัดวันที่ 12 ตั้งแต่เช้ามาจนถึงบ่ายแล้วก็เย็นไปเวียนเทียนวิสาขบูชานานาชาติที่พุทธมณฑล
ค่ะ
ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ค่ะก็ถือว่ากิจกรรมก็เต็มเลยนะคะแล้วก็มีหลากหลายกิจกรรมด้วยอยากจะให้พระอาจารย์ค่ะได้แนะนำหรือว่าให้ข้อคิดนะคะกับชาวพุทธที่จะไปร่วมกิจกรรมวันวิสาขบูชาดังกล่าวว่าเวลาเราไปแล้วสิ่งที่เราควรจะได้รับกลับมานั้นคืออะไรแล้วก็เน้นกิจกรรมไหนเป็นหัวใจหลักสำคัญทุกครั้งที่เราไปวัดคะพระอาจารย์
กิจกรรมสำคัญที่ทุกครั้งที่เราไปวัดคือเน้นขัดเกลาจิตใจของเรา
ค่ะ
ถ้าเรามีจิตใจที่มีความเมตตากรุณาเข้าถึงหลักธรรมทางพุทธศาสนาอันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวเราต่อสังคมและต่อประเทศชาติ
ค่ะ ค่ะ
บ้านเมืองถ้าปล่อยให้มีความขัดแย้งจิตใจเราถ้าปล่อยให้มีความขัดแย้งครอบครัวถ้าปล่อยให้มีความขัดแย้งย่อมเดินหน้าไปไม่ได้ ความเมตตากรุณาสติและปัญญาเป็นหลักธรรมทางพุทธศาสนาที่สำคัญที่เราควรจะเอามาน้อมนำมาปฏิบัติและรำลึกในวันสำคัญและก็ควรจะเป็นวันสำคัญที่เราเริ่มต้นแห่งความสมัครสมานสามัคคีกันและควรจะเริ่มต้นบอกว่าจากนี้ต่อตั้งแต่ที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยคนไทยอยู่กันด้วยความหวาดระแวงอยู่กันด้วยความไม่เป็นสุขแล้วก็ต่อสู้ห้ำหั่นกันเอาวันสำคัญทางพุทธศาสนาเป็นพุทธบูชา
ค่ะ ค่ะ
เลิกขัดแย้ง เลิกต่อสู้กันแล้วก็นำสันติสุขมาสู่ประเทศมันจะเป็นสันติสุขของผู้คนทั่วโลกด้วยเวลานี้
นะคะโอ้โหวันนี้ก็ได้รับนะคะธรรมะจากพระอาจารย์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะซึ่งคุณผู้ชมเองก็สะดวกที่ไหนสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมนะคะของวันวิสาขบูชาได้ทุกสถานที่ที่ได้มีการจัดงานซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าเวลาไปทุกท่านเองก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะเผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จะเป็นการร่วมกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเอาไว้ด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมนะคะกันอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมนำเอาหัวใจหลักสำคัญคือหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรากันด้วยนะคะวันนี้กราบนมัสการนะคะแขกรับเชิญของเราค่ะพระเมธีธรรมาจารย์นะคะรองอธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะนมัสการค่ะ
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านพระอาจารย์และทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้คืนนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ